7เครื่องยนต์อากาศยานใหม่ที่แปลกประหลาดที่สุด มีการออกแบบที่แปลกใหม่ มากมายออกมา มาดูเครื่องยนต์การบิน และอวกาศรุ่นใหม่ล่าสุดกัน 7. Jetoptera ระบบขับเคลื่อนของซีแอตเทิล โดรน และการเริ่มต้นการเคลื่อนย้ายทางอากาศกำลังทำงานบนแนวคิด นวัตกรรมเครื่องบิน ขึ้นและลงจอดในแนวดิ่ง ซึ่งจำลองมาจากการออกแบบพัดลมไร้ใบพัดของไดสัน การออกแบบสามารถนำไปสู่ยานพาหนะ VTOL ที่เงียบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับการเดินทางที่ปราศจากคาร์บอนในอนาคต ระบบประเภทนี้ปรับปรุงประสิทธิภาพการขับดันมากกว่า 10% ในขณะที่ลดการใช้เชื้อเพลิงมากกว่า 50% และยังลดความซับซ้อนเป็นอย่างมาก 6. เครื่องยนต์ Electric Jet นักวิทยาศาสตร์ชาวจีน จากสถาบันเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวูฮั่นได้พัฒนาเครื่องยนต์ไอพ่นต้นแบบที่ใช้พลาสมาอากาศเพื่อสร้างแรงขับภายใต้เงื่อนไขในห้องปฏิบัติการ โดยการอัดอากาศแรงดันสูง และทำให้เป็นไอออนด้วยไมโครเวฟเพื่อแปลงกระแสอากาศนี้เป็นเจ็ตพลาสมาที่ระเบิดออกจากหลอดควอตซ์อุณหภูมิพลาสมาอาจเกินกว่า 1,000 องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถยกลูกเหล็กที่มีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม โดยใช้พลังงานไมโครเวฟเพียง 400 วัตต์ หากเครื่องบินเจ็ตพลาสมาในอากาศสามารถนำไปใช้ได้จริง พวกมันสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ 5. Monarch 5 UAV Turbine Inc. ผู้พัฒนาเทคโนโลยีไมโครเทอร์ไบน์ทำการบินครั้งแรกของเครื่องยนต์ Monarch 5 เทคโนโลยีนี้ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อจัดหายานพาหนะทางอากาศเชิงพาณิชย์ และทางการทหารขนาดกลาง UAV ที่มีระบบขับเคลื่อนเทอร์โบพรอปเชื้อเพลิงหนักเพื่อทดแทนเครื่องยนต์ลูกสูบที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน Monarch 5 เสนอการเริ่มต้นจากระยะไกล การทำงานที่เงียบ และช่วงเวลาการบำรุงรักษาที่ยาวนาน 4. เครื่องยนต์เทมเพสต์โรลส์รอยซ์ได้นำเสนอแนวคิดเครื่องบินรบยุคที่ 6 ที่อยู่ภายใต้การพัฒนาในสหราชอาณาจักรสำหรับกองทัพอากาศอังกฤษและกองทัพอากาศอิตาลี มันจะถูกพัฒนาภายใต้การต่อสู้ทางอากาศในอนาคต ปัจจุบันอยู่ในปีที่ 5 ของการพัฒนา เครื่องยนต์ใหม่นี้ไม่เพียงแต่ให้แรงขับสำหรับความเร็วเหนือเสียงเท่านั้น แต่ยังใช้ไฟฟ้าในปริมาณที่ไม่เคยมีมาก่อนเพื่อจ่ายพลังงานให้กับอาวุธในอนาคตและระบบอื่นๆ Tempest จะได้รับการออกแบบมาเพื่อการซ่อนเร้นและจะเป็นระบบสั่งการและควบคุมด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้เชิงลึก เครื่องบินนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้บริการตั้งแต่ปี 2035 แทนที่ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่น 3. เครื่องยนต์เฟลิส เครื่องยนต์จรวดที่หายใจด้วยอากาศเครื่องแรกที่สร้างโดยแอรอนเดวิด เครื่องยนต์เฟลิสแตกต่างจากมอเตอร์จรวดทั่วไปและเครื่องยนต์ไอพ่น โดยพื้นฐานแล้วเฟลิสเป็นจรวดขั้นตอนเดียวสู่วงโคจรที่มีเครื่องยนต์ช่วยหายใจ โดยเฟลิสจะทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์ไอพ่นเมื่ออยู่ในชั้นบรรยากาศของโลก และเมื่อเข้าสู่บริเวณที่ขาดออกซิเจน เฟลิสจะเปลี่ยนไปใช้มอเตอร์จรวด มันจะเผาไหม้เหมือนจรวดจนถึงวงโคจร เครื่องยนต์เฟลิสได้รับการพัฒนาเพื่อลดราคาการเดินทางในอวกาศและค่าใช้จ่ายในการออกจากโลก โดยจะลดความต้องการตัวออกซิไดเซอร์ลง 20% สิ่งนี้ไม่เพียงลดขนาดของจรวดเท่านั้น แต่ยังลดน้ำหนักโดยรวมอีกด้วย 2. เครื่องยนต์ระเบิดพันช์ระบบการขับเคลื่อนใช้เครื่องระเบิดที่เผาไหม้ส่วนผสมของเชื้อเพลิงออกซิไดเซอร์ภายในเครื่องยนต์โดยการฉีดสารขับดันเข้าไปในกระบอกสูบยาวที่เป็นปลายเปิดเครื่องจุดไฟจะถูกกระตุ้นทำให้เกิดเครื่องกระแทกปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลเครื่องยนต์จึงมีการเต้นเป็นจังหวะเพราะจะต้องสร้างส่วนผสมใหม่ในห้องเผาไหม้ระหว่างเครื่องระเบิดแต่ละคลื่นกับคลื่นลูกถัดไป ในทางทฤษฎี PDE สามารถทำงานได้ตั้งแต่ความเร็วซับโซนิกจนถึงความเร็วการบินแบบไฮเปอร์โซนิกที่ประมาณมัค 5แต่การระเบิดนั้นยากที่จะสมบูรณ์แบบและเป็นเครื่องยนต์ที่ดังมาก 1. เครื่องยนต์ระเบิดแบบหมุน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลฟลอริดาที่ทำงานร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐ ได้พัฒนาระบบขับเคลื่อนจรวด หรือที่เรียกว่าเครื่องยนต์จรวดระเบิดแบบหมุน ซึ่งใช้การระเบิดแบบหมุนภายในช่องวงแหวน วงกลมศูนย์กลาง จะมีปฏิกิริยาเคมี ที่ผลักพัชของก๊าซเหนือเสียงออกและสร้างแรงขับที่มีประสิทธิภาพสูง และช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างมาก ซึ่งจะช่วยให้จรวดชั้นบนสำหรับภารกิจอวกาศเบาลง เดินทางได้ไกลขึ้น และเผาไหม้ได้หมดจดยิ่งขึ้น